วันเปิดซีซั่นและพักเบรกของ ห้า ลีกใหญ่ยุโรป คือมีน้องคนหนึ่งนะครับ คอมเมนต์ขอผมเข้ามาว่าให้ทำเกี่ยวกับวันเปิดซีซั่นของ ห้า ลีกใหญ่ยุโรปหน่อย แล้วนัดสุดท้ายของเลกแรกเนี่ยคือวันไหน แล้วถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ นัดสุดท้ายของเลกแรกเนี่ยก็คงจะหมายถึงนัดสุดท้ายก่อนพักเบรกหนีหนาวของแต่ละลีกแหละอ่ะถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับ เริ่มที่บุนเดสลีกาเยอรมันก่อนเลยนะครับ นัดแรกของบุนเดสลีกานะครับ ผมนับเป็น week แรกแล้วกันเนาะ เพราะว่าบางสัปดาห์เนี่ยมันแข่งหลายวัน โดยสัปดาห์แรกของบุนเดสลีกาก็จะแข่งขันกันในวันที่ สิบเก้า กับ ยี่สิบ สิงหาคม และนัดแรกเลยนะครับเวเดอร์เบเมนจะเจอกับบาเยิร์นมิวนิกและนัดสุดท้ายของเลกแรกก่อนพักเบรกหนีหนาวก็จะแข่งขันกันในวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนะครับ หลังจากนั้นก็จะกลับมาแข่งขันกันอีกทีในวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันยี่สิบสี่ และสัปดาห์สุดท้ายของลีกก็จะแข่งขันกันในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ถัดมาครับลีกเอิงของฝรั่งเศส สัปดาห์แรกนะครับจะเริ่มแข่งขันกันในวันที่ สิบสอง สิบสาม และ สิบสี่ สิงหาคมนะครับ นัดแรกเลยนะครับ สิบสอง สิงหาคมนิสจะเจอกับลิวนะครับ ส่วนเปเชจะแข่งเป็นคู่แรกของวันที่ สิบสาม สิงหาคมนะครับ และสัปดาห์สุดท้ายของเลกแรกก็จะแข่งขันกันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ หลังจากนั้นก็จะพักแล้วก็จะมาเริ่มเตะกันอีกที สิบห้า มกราคม สองพันยี่สิบสี่ และสัปดาห์สุดท้ายก็จะแข่งขันกันในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ ต่อมาครับ กัลโช่เซเรียอาอิตาลี week แรกนะครับจะเริ่มแข่งขันกันในวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง สิงหาคมนะครับ โดยคู่แรกของลีกเลยก็จะเป็นวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนะครับ เอมโปลีเจอกับเวโรนาและลีกอิตาลีนะครับ เท่าที่ผมดูมาจะไม่มีพักเบรกหนีหนาวนะครับ และสัปดาห์สุดท้ายก็จะแข่งขันกันในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ ถัดมาครับ ลาลีกาสเปน นี่เป็นโลโก้ใหม่นะครับ อาจจะยังไม่ชินตาเท่าไหร่ ผมก็ยังไม่ชินเหมือนกัน <laughs> นะ week แรกนะครับ จะแข่งขันกันในวันที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ และ สิบห้า สิงหาคมนะครับ คู่แรกเลยอัลเมเรียจะเจอกับราโยบายากาโนนะครับ ส่วนนัดแรกของมาดริดบาร์ซ่าก็บุกไปเยือนทั้งคู่เลยครับ มาดริดนะครับ วันอาทิตย์ที่ สิบสาม สิงหาคมจะบุกไปเยือนแอตเลติกบิลเบาส่วนบาร์ซ่าก็จะแข่งขันในวันจันทร์นะครับ สิบสี่ สิงหาคม บุกไปเยือนเคตาเฟ่ และนัดสุดท้ายของเลกแรกก็จะแข่งขันกันในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีการพักเบรกและกลับมาแข่งกันอีกทีในวันที่ สาม มกราคม สองพันยี่สิบสี่ และนัดสุดท้ายก็จะแข่งขันกันในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ สุดท้ายครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษ week แรกนะครับ จะเริ่มแข่งขันในวันที่ สิบสอง สิบสาม และ สิบห้า สิงหาคมนะครับ คู่แรกเลยของลีกนะครับ เบิร์นลีย์จะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้และบิ๊กแมตช์นะครับ วันอาทิตย์ที่ สิบสาม สิงหาคม เชลซีจะเจอกับลิเวอร์พูลครับ ส่วนอังคารที่ สิบห้า สิงหาคมนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวูฟและพรีเมียร์ลีกนะครับจะมีการพักเบรกหนีหนาวหลังปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะครับวันที่ สิบสาม มกราคมและจะกลับมาเตะกันอีกทีในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับ และสัปดาห์สุดท้ายของลีกครับ จะแข่งขันกันในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สอ พันยี่สิบสี่ อ่ะนั่นแหละครับเรียกได้ว่าใกล้เข้ามาเต็มทีแล้วนะครับกับซีซั่นใหม่ของบอลยุโรปนะครับแล้วทุกคนเลยครับรักทีมไหนเชียร์ทีมไหนกันอยู่ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกัน